เมื่อคืนนี้นะคะก็เป็นคืนที่สองค่ะสำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่มนทิราจันทร์พุฒนะคะซึ่งเป็นคุณแม่ของน้องไบร์ท พิชญทัฬห์ผู้ประกาศรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ ซึ่งคุณแม่นะคะก็ได้จากไปด้วยโรคมะเร็งนะคะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่เข้ารับการรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลนะคะบรรยากาศก็ยังคงอยู่ในความโศกเศร้าค่ะน้องไบร์ทและก็โตศักดิ์สิทธิ์เองได้สัมภาษณ์ว่า คุณแม่ตลอดเวลา ยี่สิบ ปีเนี่ยก็อดทนต่อสู้กับโรคมะเร็งมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ได้อยู่กับคุณแม่จนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจ
แม่เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก ผ่าตัดใหญ่ๆเนี่ยในช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยเฉพาะผ่าตัดใหญ่ๆอย่างเงี้ยประมาณสามครั้งตอนที่เราถอดเครื่องทั้งหมดออกแล้วอะค่ะ มองไปที่เขาอะ ก็คือเขายิ้มให้ก็คงเป็นการจากไปแบบที่แม่อยากจะบอกเราว่าคนที่อยู่ต่ออะ แม่ยังยิ้มเลยลูกก็ต้องยิ้มไว้บอกเขาว่าเออขอให้ไบร์ทอะ เข้มแข็งได้ครึ่งหนึ่งของแม่